พาด้วยนะไฟ
ฝากน้ำรถอันพอเฒ่าอันนั้นเมื่อกูลืมมาวันจันทร์ยันพอเฒ่าโรงเรียนกูก็ฝากน้ำรถเขาเมื่อต่ออีก สิไปแล้วนี่เอ้ย หนักเฮียน
ไม่กินจังเลย
นักข่าว
ใช้สาย
เล่นต่ำต่ำแต่เฮิงเลยมันบ่ทันแล้วอยู่
สบายดีพี่น้อง อืม ลูกเฮ้ยกันอีก
เมื่อคืนนี้แหละ ถามพี่มึงให้แต่กูซูนหนึ่งแล้วเมื่อคืนนี้
เป็นอีหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ว่าคอยว่าแกสาวตกน้ำกูกูไม่ด่าเพื่อนเมื่อคืนนี้
โทรศัพท์ไปโทรศัพท์มึงนะ ตกน้ำ
บ่ได้ตกตัวกูเพื่อน
อืม
กูก็ไม่ด่ายัง สารพัด
เรียกมางานเนาะหาเรื่องให้หมู่ด่า ลูกแซ่ละม่วน
สารพัดเลยว่าธรรมชาติมาแพงคักแน่ กูก็ไม่ด่าเพื่อนกูก็บอกปากเพื่อนเบิดคืนเมื่อคืน
ออกน้ำใส่เถอะมึงไข่นะ
เห็นยังกินข้าวคือหอมไปสิ่งๆอยู่ ลาบปลา ที่ไปใช้ที่เขาแรกที่พากันไปใช้นี่สองผัวเมียน่ะ
เมื่อเลย
โอ้ยผัวน่ะให้ งามงัว ทีน่ะเมื่อบ้าน
เกี่ยวหญ้า
ทีน่ะเมื่อลกหญ้าซอยแม่ก่อน
อืม
เลยสิเคลียร์หญ้ามาให้งัว
อืม ผัวน่ะได้เบิ่งงัว
คนนี้ให้เบิ่งงัวสิเอางัวผูกไว้ เอาอันนั้น อันนี้ให้กิน
หันหันกินเท่ากันเนี่ยอ๋อโอ้ย กินเบิดสอบยัง
ไม่รู้พี่น้องผีเพิ่นเอิงลืงอยู่
ไปใช้ ออกไปยายเลยแล้ว ยายไม่กิน
จิ้มมันบ่ไล่หลัวๆบ่ฮะ
ที
ล่างไว้กู
ลูกเคยลูกเคยก็เป็นผีชั่วเข่า ผู้เฒ่าก็ <laughs> เป็นผีกระดูกซากศพเดินได้ <laughs> อย่างที่ตรงเน่งตรงเน่งผู้เฒ่าเอ้ยจักกะจะโพดไรกับตัวเอง ตาเมื่อยน้ำเจ้าเด้แนมเห็นน่ะ
เมื่อคืนนี่
แต่ก็อย่าแล้วบ่แพงชีวิตเจ้าของ
กูให้เพื่อนแล้วเฮ้ยกูให้เพื่อนแล้วเมื่อคืน
ยามันดี
เจ้าหูไหวว่าว
เพื่อนว่าหาแล้วมาคั่วขี้
กิน
ผัวยายแปร
คนมาเนี่ย
เพื่อนว่ามาหาแล้วมาคั่วขี้หูนี่นะเพื่อนกูบอกปากกูก็ลงไปอาบน้ำเมื่อคืนนี่บ่
ชีวิตคนก็สมานั่นแหละ เดี๋ยวเขาไปกินน้ำในได้ยังไงนะกินขอย เมื่อเยี่ยวยาวเขาเลย
ก็สิมาบ้านพุ่นนี่
เออง่วงจะเอาไทยเงี้ยไม่เอาหยา
เมื่อเกี่ยวหญ้า เอาลูกใช้เมื่อเอา
เป็นหยาลายเรามันเบิก ยาก็ซิปปลายชอบเนี่ย มันเต็มรถมากเลย พวกลูกหยาลูกสาวห้าเพศยาเลย ตอนแรกมันเกี่ยวหยาเนี่ย มันเต็มรถมาก
ถ้าสิถ้าสิเฮ็ดอยู่บ่ซะสิของเฮาน่ะ
หยัง
เดี๋ยวแรกว่าชวนกันเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
อยากเห็ดก็เห็ด
ตอนเที่ยงเขากันเขามากินข้าวปุ้นนี่เนาะพ่อเฒ่า
เออ
มันบ่ได้ยากนะเฮ็ดกระปุ่นน่ะปลาตัวหนึ่งก็เฮ็ดได้กินแล้ว
มาจากป่า
หึอยากสร้างบ่
กินว่าหน่อย
โธ่ไปหลายพันกินแรงงัวปะเฒ่าเจ้านะ มามื้อนี้คือเงียบเสียงจมเนาะใช่ลูกเคยเฮ็ดเวียกซอยเนาะก็มีสลีอยู่เถอะไปเฒ่าก็ยิ้มยิ้มๆเอาใจเด้อเด้อพี่เอ้ยเฮ็ดเวียกซอยเอาใจเด้อมื้อนี้พูเถอะ
โอ้ย หันเลี้ยงงัวกะได้อยู่
เห็น
อืม
ปลา
เมื่อวานนี่เพิ่นอยากไปอัน อยากลงเมื่อบ้าน
อืม
น้ำมันเส้นอันนั้นปลาแหล่
เห็นมันลายช่องนี้เลย
มาแล้วก็เติมให้เพิ่นย่ำน้ำมันบ่ฮอด
ไข่มันคือบ่แตก
เอาอยู่มาพี่สาวสาวสิถูกมาหัวไปไว้ฮะ
คือมัน ลงเมื่อพอใส่รีบไป
โอ้ยค่อยๆไว้ใครจะได้เงินไปโรงเรียนนะไว้มาเออเออเพื่อกับอีเรื่อยๆได้จากสิเอา เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอาหน้าผากที่มันไปสิฮู้วะอ่ะเงยกันมา น่ะเด้น่ะโอ้ยข้างนี้ได้ยังทันแต่ไว้ <laughs> บางอีไม่หาหน่วยก็ได้ถามหาหน่วย
อัน
เรื่องแก่ เดี๋ยวนี้
เมื่อวานนี่นะขึ้นไปหาอยู่แจ้วัดบ่เห็น
ท้องหน่วยได้ช่องอ่าน
หาหยัง
บักหมำ
อ่านกิน
มาส่องหาในบ่อนนั้น ห่านยายเคี้ยวคือบ่เห็นจักคน
แล้วเขาไปใจค่ะ
มาถามอีกบาน ก็แหละเห็นนั่นเขาบอกหม่ำเตะกับป้า
โหอยู่
โอ้ยอยู่เพื่อนใหม่ผัวจ้ะ
ว่าให้เด้ว่าให้มันให้มึงเข้าผู้เดียวมึงจะเข้าเด้อให้มึงเข้ากันซุยนะเขาว่ะ เขามันเขาป้านะว่ะ
เฮือนหลังใหม่น่ะ
อืม
สิเป็นหยังเฮือนตัวเขาเจ้าเห็นใหม่เขาเจ้าบ่ทันได้ขึ้นเขาไปส่องไปหยังก็บ่เป็นหยังดอก
อ๋ออย่ามันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่นะ
มันไม่ได้ขึ้นดอก
อืมเขาเจ้ากำลังงามบ่เข้าไปน่ะ
งามเลย
สำฮอประสาทพุ่นน่ะฮะ
มันห้องประสาท
เอ้ย
เป็นญาติท่านั้นมันไม่ใช่เป็นเป็นเป็นญาติครับ
มันก็ไปเอ็มถึมอยู่ได้
เข้าไปมันมีหัวนี่หัวมันเป็นญาติเลยนะ
เฮือนแม่เต้พี่น้องขนาดบ่ทันแล้วนะฮะเขาแล้วนี่จักสิทำได้ความหรูหราอลังการนะปุ
เอ้าใครนี่ เออ แต่หารทหารมันท่านได้พักนะ
้ยสำ สำนอนในห้องประสาท
มึงจอดรถบ่
หืม
มึงจอดรถบ่
เอ้าใครนี่ กินไหม
กินกับเขา
คือมันสิคิดข่าวนะพี่น้องเอ้ย
เขาว่าจะเอาไว้กินกับเขา เฮ้ย
มามา
มึงข่าวป้อได้แหละจ้ะหม่ำ ป้อสอง
ขอว่านี้ ไอ้ไข่ เจียวที่เป็นยำยำเลย ปลาก็พอดีมันเหลื่อมไปแล้วมั้งโอ้ ปลาอย่างไทยโอ้ นี่เหลื่อมมั้ง
อีซีอย่าออกนะ
อืม
พอออกได้ข้างนี้นะจะหายามได้อันนี้นะลาป่า
เป็นหยังคะมันบ่สุกบ่
พ่อมึงก็ห้องแล้วแม่อันอันน่ะ ลูกเช้ากินข้าวนะบักหมามไปเท่ากู
บอก
งับไป
อยากหนีแล้ว
ไปข้างผู้ห้ามให้แม่มึงนั่งพี่มึงผู้ตัวน้อยนะลูกลูก
พอมึงเปลี่ยนไป
ไปไปไป
เอาโขกมาบังได้
อืม
ยังถูกไหมยัง
สิมาคุยนะฮะ
มา มาคุย
นี่เลย
จะตายของยายแปรเมื่อตอนนั้นได้คุยโคก
เออ
เบิดคุยโขกแม่มันแสบมันนี่
อืม
อ้าว
จะกินใส่ถ้วยฉันติดจะย่าย
เรียกว่าผีดิบ
ผัว ว้าบ คุยแล้วคุยแล้วก็บ่ได้ล่างบ่ยายโคกงุ้มไปต่อบ่
ก็ได้
บ่
มันได้แล้วจริงเขา
บ่เอื้อย
ลกหยาไปลกหยามาน้องเช้าก็จักจูงัวปบมาทั้งไหน
ไผ
อยาก
บัวผ้าบ้าน
ให้พ่อดิ
เอาไป ให้ขึ้นไปลูก บ่อยากกับใคร
อืมโอ้ยหม่ำเว้ย บาดเพิ่นเว้ากันเด้ เริ่มรู้จักความแล้วเด้ค่ะ
นี่คือสวย
ครับ จะชุบไปใช้ มามาให้เราเถอะ อืม อืม
สิซื้ออันนะบ่บ้านซื้อเลขเก้าบ่
จักเฮาสิว่าสิซื้อเลขควายหั่น
เราลูกช่วย
เลขเต่าเลขควายได้ หากเลขเต่านี่เขาเจ้าว่าเขาถือแล้วมันอยากช่วยหั่นว่ะ
เอาช่วย
ถือ
ช่วยที่ไหนเจ้า
เออ
อืมเห็นไหม
คันถือแล้วให้เอาตรงศีลหับเอาเขาเจ้าว่า
อืม
รับสามคืน
หึ
บ่ให้ใช้สามคืน มันสินตรงเอาอะไรไม่ได้เอาไปใส่หัวบานอนสามคืนเขาอะ
พี่แม่บอกใคร
กูบ่ซื้อดอก
อากูว่าอากูเราเคยถือ
กูซื้อแต่เลขควายหั่นน่ะมันสิออกเลขควายนะ
อ้าวเอาไปทางไรวะนี่
ปลาแขบท่านอยากแล้วไปซื้อบานาซิโนบักหลายหนึ่งหึ
เฮือนไผ เฮือนไผ
จงใช้เฮือนยายรอเห็นยายพี่ซื้อขึ้นมาว่าน
ส่งได้
มีแต่หมากใหญ่ๆ
เขาสงสัยซื่อๆมันบ่ได้มันความจริง
มีแต่หมากใหญ่ยายพี่ซื้อซื้อขึ้นมาทงละสิบพันนะทงอันอันน่ะทงบักใหญ่ๆนะ
บ่
อืม เขาว่าเนี่ยแห่ว่าสิอึดแต่ว่าเขียบเน่นะฮันเดอร์ว่าซะทางใต้นะที่แม่นเฮือนยายรอแล้วซื้อสี่สิบบาทหลายๆหนึ่ง
ได้กว่านี้บ่สี
มีแต่หมากงามๆ
ถามกูนังได้ มันกูบ่ได้เห็น
มันหมากงาม หมากเขียบมันเป็นไม้
เขาก็กินน้ำมันงามอืม
ต้นไม้ หึ
เขาก็กินมันมันงาม
อืม พ่อใหญ่พ่อใหญ่เงียงแซ่บแจ่วบ่
อืม
จำจนเวอร์คำเขา
แซ่
งานว่าเงินยายโลเป็นมามันนี่เป็นว่าเงินไผอีกนี่ว่าอีเนี่ยว่าถามทงบัดนี้คือว่าปันเนี่ยใหม่อีแม่น่ะ
สิถือน้ำไปกิน
เอาสิพันกีบบอก
อืม
แม่จุกหน่อมีดุกว่าหน่อย
หึ
สิถือน้ำไปกิน ยังนะ โอ้
โอ้ยมันเอาใส่นะ
รัก
น้อยเอาใส่น้ำ
โอ้ย
เอาอีกเลย
สังคมขอให้น้ำบ่ไม่ได้ช่วย
กินข้าวไปแทบเลย
อืมแม่มา
เออกินข้าวไปแทบ
มันเป็นอะไรกินบ่แซ่บนะ มันอิ่มบ่โอ้ยอีแม่มึงกินข้าวบ่แซ่บว่าซั่น
ปลาเค็งตัวนี้เสียกู
พักอะไรก็บ่รู้หรอกโอ้กินดิบ เงินแหละ เงินโพด
ปลาเค็งตัวนี้เสียเฮาแม่
อืม
ปีแรง
กินว่าว่าอับตานิ่งไปใส่ปลาอยู่กับขุ อีควงมึงเอ้ย <laughs>
แดง
ลงไปอยู่ห้องเวทป่า
อืมปลาก็รวย
อ่า แล้วรถรถอยู่เนี่ยจะว่า ไม่พูดไว้น้ำพอ
ในน้องพ่อสิบ่มีบ่อนพุ่นเนาะบัดนี้
ตัวห้อง มันไปอยู่ในมุง <coughs> มุงอันอ้าวเล็กๆนั่น
ว่าบ่เฒ่า
มุงเล็กๆนั่น
ในน้องจะฮอดสิบ่มีบ่อนพุ่นเนาะบัดนี้มันลงบ่ได้
เขาพึ่งที่เขาปลา เอ็นอยู่หันนวลจันทร์กับปลาเพี้ยนนะ เขาหันมัด ไล่ไม่เพิ่ง ตามคนข้างมา ขึ้นพันเอาเลยไล่เตะได้ขึ้น พันเอาอะไร ตัวพัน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 น้ำคุณบ้านนี่
เพิ่นบอกไปเบิ่งท่ามันเนาะนะฮะ
ไปหาโต
น้ำคุณรถแล้วเดี๋ยวบ้านบ่ได้เรื่องโอ้ยว่า ไล่เขาหันมัด
นั่งเว้าใส่อยู่ไปเกี่ยวหญ้าก็เพิ่นว่า
เขามุงเดียวฮะ มือแห้วเอาแห้วมือ กุ้งเนี่ยหาไม่ออก ซุ่มเลยนะ
แห้วติ
ทุ่งหรือบ่
บ่แล้ว
หาแค่ขาตื้อหมดแล้ว ขาขาวตะลูกมัน
มันมีภาษาหายมันมันมีภาษาหายแล้วมัน
นั่นไปให้ไปนั่นเรากลางแห่ไปแล้วก็ย่างไปไล่ลงมาเทิงเอามองเดียวเลย
ไปยายกองเฮ้ย
โอ้ยปู่เราประทานหายเด้อ น่ะไปฟุ้งหายแล้ว ข้าลุงซื้อได้เมื่อน่ะเราจะไปฟุ้งหาย
ถ้าอีพอใส่แล้วได้คนอื่นนะอย่าคิดไปใจเราได้แล้วฮือๆเราก็เมื่อแล้ว
เอ้ย อืมคือ
มาเสือลองลองเบิ้งจ้าง
อืม แล้วไปแล้วแล้ว โอกาสอามาแหละไปแล้วแหละ โอ้ยเราอ่ะ ถ้ากูก็บ่พุ่งหายนะเราอ่ะมันห้องมาห้องมันนี่เสียเราอ่ะ
เหมือนกับข้าวมีแปรพี่น้อง
โทรศัพท์ตกตรงไหนได้
เบิดแล้วตัวนี้น่ะจะไปกินหยังสู้บ้าน <laughs> เทียมข้ามเขา
จะก็เลยบ่แม่นจ้ำบ่กลายเป็นคุยบ่
เขาแสบเด้
ถ้านอกจากอืมซื้อเอา
อีช่วยมันก็เฮ็ดจะกว่าก็อีสี
โอ้ยยอมมาเห็นบ่แซ่บนั่นนี่ได้
น่ะ
เขาถูกรับส่งด้วยกัน เขาพยายามหอมมันหอมมันยังใช่
เขาเจ้า อันนี้เขาเจ้าสูตรเห็ดคายโดยเฉพาะ ดูพี่น้องเบิ่งจ้ำอื้อแซ่บแห้ง
ให้ก็คุยโอ้ย
แห้งคุยแจ่วนะแห้งนักหน่วงอะนะโอ้ย
น้ำเอาน้ำมา
เนี่ยเก่งเกี่ยวไอ้บอก
น้ำ
ตะกี้เห็นแต่บ่เท่าดูอุ้ยเลย
โอ้ยแก
ยัง
มาหากินมึง
เอา
ไปนั่ง
ลองดูเนาะ
เดี๋ยวมึง หัวไปห้องเฮียนจำหา
แบบนี้แหละพี่น้อง
เห็นลงดูดอก
อืม